สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านก็กลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ทางทีมงานเราก็มีข่าวสารด่วนมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันอีกกับเจ้าพญาเหยี่ยวอ้วนโฉมใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด Hayabusa ในเช้าตรู่วันนี้ได้มีการปล่อยคลิป teaser ซึ่งคาดว่าเป็นคลิปหลุดครับออกมาบนโลกออนไลน์ก่อนถึงวันเปิดตัวในวันศุกร์นี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้รับชมยังไง ก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับ ต่อมาผมจะขอพูดถึงรายละเอียดของ Hayabusa โฉมใหม่ Generation ที่ สาม ที่เผยให้เราเห็นกันในคลิปนี้กัน ซึ่งในคลิปนี้นั้นต้องบอกว่าเราเห็นรายละเอียดแบบแทบจะเต็มคันเลย เพราะว่าถ้าดูจากมิติรถแล้ว มีการขี่เปรียบเทียบกับ Generation ก่อนหน้า ซึ่งมันดูแทบจะไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนักในด้านของขนาดตัว จุดหลักๆที่เห็นจะเปลี่ยนแปลงเลยก็คือในส่วนของด้านหน้ารถที่หันมาใช้โคมไฟแบบ Full แอล อี ดี และมีไฟ Daytime Running Light ขนาบข้างระหว่างช่อง Ram Air นอกจากนั้นในส่วนของรายละเอียดชุด fairing ก็จะมีการปรับเส้นสายให้มันดูแหลมคมดุดันยิ่งขึ้น ตามภาพเดี่ยวที่เคยหลุดออกมาก่อนหน้านี้ จุดที่มีการพัฒนาปรับปรุงและเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือเรื่องของคีบรีดอากาศทางด้านข้าง เพื่อเพิ่มแรงกดในสไตล์ของ winglet ที่ใช้กันบนรถซูเปอร์ไบค์ชุดท่อไอเสียก็เผยให้เห็นว่ามันเป็นท่อไอเสียออกคู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาแต่มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูแหลมคมยิ่งกว่าเคย ด้านชุดหน้าจอก็จะเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลตรงกลาง ซึ่งจะเผยให้เห็นรายละเอียดเทคโนโลยีทั้งในส่วนของ Power Mode Traction Control Lift Control Engine Brake และการปรับในส่วนของ Quick Shifter รวมไปถึงมีสเกลในส่วนของ Gyro Sensor เพื่อวัดในส่วนขององศาการเลี้ยวโค้ง ซึ่งแน่นอนครับว่ารถคันนี้มันก็ต้องมาพร้อมกับชุดคันเร่งไฟฟ้าและ Riding Mode ให้สามารถปรับเซตได้อีก สุดท้ายนี้รายละเอียดของ Hayabusa โฉมใหม่ Generation ที่ สาม นี้ มันจะมีสเปครายละเอียดเต็มๆ เป็นเช่นไร ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมท่านติดตามพวกเรากันไปด้วยครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นอกจากนี้ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ฝากเข้าไปกดไลค์และกดติดตามเป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารแบบ Real Time วันนี้ผมพลและทีมงาน MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ